3 วิธีดูว่าผู้ชายคนไหนไม่ได้มาหลอกคุณ อยากรู้ไหมครับว่าผู้ชายคนไหนเข้ามาจีบคุณ หรือก็อาจจะคบกันอยู่ด้วยซ้ำแต่ฉันไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะรักฉันจริงหรือเปล่าเขามาหลอกฉันหรือเปล่า ผมมี 3 วิธีให้คุณดูครับ วิธีที่ 1 ผู้ชายที่ไม่รุกเร็ว ผู้ชายคนใดก็ตามที่เข้ามาจีบคุณนะครับ ถ้าเกิดเขาลุกคุณเร็วเกินไป ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะจีบคุณวันนี้จีบแบบที่เล่นที่จริงจีบไปจีบมาบนโลกออนไลน์อยู่ในเกมด้วยซ้ำเราชอบเธอนะนิสัยเราตรงกัน เราคบกันได้ไหมมาเป็นแฟนได้ไหมให้นึกไว้เลยนะครับว่าคนเราอ่ะจะชอบกันเพียงแค่ครั้งเดียว1ในอีก100ส่วนอ่ะมันจะต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างคิดไปเลยว่าผู้ชายคนนี้ก็อาจจะพูดอย่างนี้กับคนอื่นเขาอาจจะที่เล่นที่จริงถ้าคุณหลงเสน่ห์เขาเขาก็อาจจะรีบคบคุณคบไปคบมาไม่ตรงสเปคอาจจะเลิกคุณซึ่งมันง่ายมากมันรวดเร็วมากในยุคนี้ถ้าเกิดเขาเข้ามาอย่างนี้คุณนึกในใจไว้ก่อนเลยว่า เขาอาจจะมาหลอกคุณดังนั้นถ้าเกิดผู้ชายที่ไม่ได้มาหลอกคุณข้อหนึ่งคือเขาจะต้องไม่ได้รีบลุกคุณไม่ได้รีบจีบไม่ได้รีบเป็นแฟนเขาอาจจะค่อยๆคุยกับคุณอาจจะยังไม่เผยใจด้วยซ้ำว่าชอบคุณแต่ว่าอยากคุยกับคุณเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ชายแบบนี้นะครับก็อาจจะเก็บไว้ก่อนครับข้อที่2ผู้ชายที่เข้าตามตรอกออกตามประตูยกตัวอย่างเช่นผู้ชายที่เข้ามาหาคุณแล้วสามารถจะคุยกับพ่อแม่ได้บอกกับพ่อแม่ได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะว่าพ่อแม่ของคุณอ่ะ มากินข้าวร่วมโต๊ะได้มาขอพ่อแม่คุณไปออกเดทขอเป็นเพื่อนกับคุณผู้ชายแบบนี้แสดงว่าโอเคเก็บไว้ก่อนแต่ตรงกันข้ามผู้ชายที่จะมาหลอกคุณแน่นอนครับเขาจะไม่กล้าเข้ามาคุยกับพ่อแม่คุณเขาจะแอบคุยเขาจะชวนคุณไปแอบไปนู่นนี่นั่นแสดงว่าแบบเนี้ยไม่โอเคและข้อที่3ผู้ชายที่มองอนาคตกับคุณผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่คุยกับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะแล้วเขามองอนาคตไว้กับคุณคบตั้งแต่ตอนเรียนคบตั้งแต่มหาวิทยาลัยในระหว่างนั้นในระหว่างที่คบนะครับเขาก็พูดคุยกับคุณว่าเนี่ยต่อไปเราจะซื้อบ้านที่นี่ดีไหมเราจะเลี้ยงหมาดีไหมเราจะเลี้ยงแมวตัวไหนดีไม่ต้องลึกขนาดนั้นนะเอาแบบคร่าวๆก็แล้วกันว่าเขาวางแผนอนาคตกับคุณร่วมกันกับคุณว่าจะทำอะไรอะไรเป็นอย่างๆในอนาคตอยากจะพูดอย่างนี้ครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะมีความคิดตรงนี้ช้ากว่าผู้หญิงนับ10 ปีเลยนะเพราะฉะนั้นอ่ะผู้ชายคนใดก็ตามที่ไม่ได้มาหลอกคุณเขาจะคุยแผนอนาคตไว้กับคุณดังนั้นถ้าเกิดอยากรู้ว่าผู้ชายคนไหนไม่ได้เข้ามาหลอกคุณผู้ชายแบบไหนที่คุณควรจะเก็บเอาไว้ใช้3วิธีนี้เช็คได้เลยครับ